มานะครับมาครับก็สวัสดีนะทุกท่านเลยนะวันนี้นะมาเจอกัน นะห่างหายกันไปนานเลยนะครับก็วันนี้นะเป็นฤกษ์งามยามดีนะก็วันที่9นะครับเดือนมกราปีใหม่นะก็2564นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็มีความสุขตลอดปีนะครับต่อไปเลยนะครับก็ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทุกท่านนะครับก็ร่ำรวยเงินทองนะเฮงๆกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามรับชมอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ยังไม่ไปไหนนะครับก็ มารับชมเหมือนเดิมนะครับก็มีแนวทางหวยนะครับก็ ปีใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังเพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่มีแนวทางหวยฮานอยหวยไทยหวยลาวนะครับก็หรือใครอยากให้ลองคิดหวยอะไรนะครับก็ ลองขอกันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะ ลองหัดลอง เทสเลขนะครับแล้วจะลงให้ในช่องนี้นะครับก็
Okay.
เร็วๆนี้นะครับก็จะมี คิดว่านะครับก็จะแบบแทงไปพร้อมกันนะครับก็คือเราจะลองเล่นนะครับ สมมุติว่าวันนี้ฮานอยวันนี้นะวันที่9นะครับก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าเล่นตัวไหนนะครับก็ลองเล่นไปด้วยกันนะครับแล้วก็จะ อยู่ในกลุ่มนะครับเดี๋ยวก็ ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นกลุ่มที่เอามา เป็นแนวทางนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับในกลุ่มนะครับก็ เดี๋ยว ปักไอ้ลิงก์กลุ่มข้างใต้คลิปนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ พูดมากไปแล้วนะครับก็ จะ2 นาทีแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่าฮานอยนะครับวันนี้นะครับจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ มารับชมไปพร้อมกันนะครับตัวเด่นฮานอยนะสำหรับปีนี้นะครับก็ test มานะครับ test มาให้นะครับก็จะได้ตัวเด่น2ตัวเหมือนเดิมนะครับก็ยังอยู่กับตัวเด่น2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเลข เด่น2นะครับตัวแรกนะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นเด่น4นะครับเด่น2และเด่น4นะครับ สำหรับตัวเด่นผ่านไปนะครับแล้วก็จะเป็นตัวจับคู่นะครับก็ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่มีนะครับใครที่มีนะครับเทคนิคการจับคู่นะครับก็สามารถจับกันเองได้อยู่แล้วนะครับก็เอาเลขเด่นที่ผมได้นะครับก็ลองไปเทียบดูนะครับ มาดูกันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะไม่ต้องเชื่อ 100% นะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ตัวจับคู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะได้ตัวไหนนะครับก็ ตัวเด่นจับคู่นะครับก็จะได้24ครับ25 26 27นะครับแล้วก็ เลข4นะครับก็จะได้45ครับ46แล้วก็47นะครับใครชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเลือกเล่นกันได้เลยนะครับก็ สำหรับใครที่มองหาเว็บใหม่ๆนะครับหรือนะครับก็ตอนนี้เป็นสปอนเซอร์หลักเลยนะครับก็เว็บ Betway นะครับเว็บนี้นะครับการันตีนะครับก็ ใครอยากเล่นนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับก็แล้วก็ ใครอยากจะเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกันนะก็เวลาผมแทงนะครับอะไรอย่างนี้นะครับเวลาเล่นนะครับเวลาเสี่ยงดวงกันนะครับก็เอามาแบ่งปันกันในกลุ่มนะครับว่าเล่นยังไงเล่นตัวไหนนะครับก็ลองเข้ามาดูในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่ ยังสมัครไม่เป็นนะครับก็เดี๋ยว ไปรับชมคลิปนะครับ ตอนจบนะครับว่าสมัครยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปหวยฮานอยวันที่9นะครับก็ไปรับชมคลิปสมัครกันได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับ คลิปสอนนะครับคลิปสอนสมัครเว็บ Betway นะครับมาดูกันนะว่า สมัครยังไงนะครับก็ไปเร็วๆนะไปพร้อมกันนะครับ ข้างใต้คลิปนะครับมีคำว่าสมัครนะครับก็ติ๊กไปเลยนะครับคำว่า นะครับก็ลิงก์นี้นะครับสมัครนะครับแล้วก็เปิดนะครับเปิดไปเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่านะครับมาดูกันว่าสมัครยังไงนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ พอโหลดเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้านี้นะครับก็
Okay.
ทำลองดูไปพร้อมกันเลยนะครับชื่อผู้ใช้นะครับก็ของผมนะครับเลือกเป็นคำว่า new แล้วกันนะครับ new 123นะครับแล้วก็ รหัสผ่านนะครับเลือก ผมเป็นเลือกเป็นอันล่างนะครับก็เลือกรหัสผ่านของฉันเองนะครับแล้วก็ตั้งไปเลยนะครับ123456นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ AS นะครับแล้วก็ เอาให้เหมือนกันนะครับทั้งล่างทั้งบนนะครับก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็123456นะครับแล้วก็
Okay.
AS นะครับ พี่ๆจะตั้งยังไงก็สามารถตั้งตามใจได้เลยนะครับแล้วก็อีเมลนี้นะครับแนะนำนะครับดีที่สุดก็เป็นอีเมลจริงนะครับก็ดีที่สุดนะครับ อีเมลนะครับก็อันนี้สมมุติให้ดูนะครับของผมก็ new นะครับ new bet นะครับ new betway นะครับ111อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ @gmail นะครับ หรือใคร hotmail ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ .com อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ติ๊กไปเลยนะครับคำว่าถัดไปนะครับก็รอโหลดนะครับ พอเราโหลดมาแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหน้าเลือกนะครับ ก็ เพศนะครับ เพศก็เพศชายนะครับของผมนะครับ ก็ ชื่อนะครับ ชื่อก็เป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ก็ new นะครับ new Betway อะไรประมาณนี้นะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็ขอเป็นวันที่เดือนจริงนะครับ ปีจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองดูไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์นะครับ ไม่ต้องใส่เลขศูนย์ข้างหน้านะครับ แล้วก็ ID Line นะครับ ก็ ID Line ของผมนะครับ ก็ new f นะครับ16นะครับ ก็นะครับเขาก็จะขึ้นนะครับ ต้องระบุนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ติ๊กคำว่าเดือนนะครับ กรุณายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณโดยไม่ต้องใส่เลขศูนย์ด้านหน้านะครับ เขาก็ขึ้นบอกนะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้กันนะครับ ก็ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีเห็นติ๊ก2อันแล้วนะครับ ก็มาดูอันที่3นะครับ ก็ฉันยืนยัน ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ใส่ถูกต้องสำหรับการยืนยันตัวตนผ่าน SMS นะครับ ก็ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็ กดส่งไปเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ คลิปสอนนะครับ ก็เป็นสำหรับคลิปสอน